กราบสวัสดีครับกับพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะพี่ EP นี้เป็น EP ที่ 216 แล้วพี่วันนี้ก็มีพระให้พี่ๆเลือกหาเลือกชมหลายองค์จุใจอีกเช่นเดิมพี่เจอกันประมาณ9โมงเช้าถึง 10โมงเช้าทุกวันเนาะนะครับวันนี้ก็คัดพระมาให้ท่านพี่ๆแบบ1ชุดใหญ่ๆเลยงานประกวดมีแบบ พร้อมกรอบพร้อมใบการันตีเนาะอ่ะฝากช่องหน่อยนะครับกับช่องทีเด็ดพระบ้านพระเหมาสนใจเบอร์โทรพี่0956232847นะพี่ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วไทยหรือว่าท่านพี่ add ID ไลน์มาทางเราก็ได้พี่0956232847นะพี่น้องวันนี้ก็มีแบบ1ชุดใหญ่เลย EP ที่216แล้วเนาะนะไปชมรายการแรกเลยนะไปต้องให้รอช้าและเสียเวลานะครับวันจันทร์แบบนี้นะครับไปต้องให้รอช้าและเสียเวลาเป็นนี่เลยครับ เหรียญ25ศตวรรษเนี่ยพร้อมกรอบรูปถ่ายและใบการันตีครับนะครับข้างในก็เป็นอันนี้เป็นแก้วเนาะเนี่ยเป็นกระจกเนี่ยข้างในเป็นใบการันตีนะครับเคลือบมาอย่างดีนะครับเคลือบใบมาอย่างดีนะครับเหรียญ25ศตวรรษนี่ครับ ครับ นี่ประมาณนี้ครับประมาณฝ่ามือเนาะนี่ครับมีพร้อมนี่ครับ นี่ข้างหลังเป็นแบบเหมือนกรอบรูปตั้งได้เนาะนี่ครับ <coughs> ครับติดใบประกาศมาอย่างดีนะครับได้รางวัลที่1นะครับรายการที่92นี่รายการที่92เลยแบบนี้เลยนะครับได้รางวัลที่1มาเหรียญ25ศตวรรษเนาะอ่ะไปชม พระดีกว่านี่อ่ะนี่มีตั้งได้แบบนี้เลยนี่เป็นไงแจ๋วๆเลยนะครับเหรียญ25ศตวรรษ อันนี้ครับแบ่งกันไปแล้วกันเนาะนี่พระเราตรงปกแน่นอนนะครับตรงปกตรง EP นะครับขอให้บอกถูกองค์นะครับ EP ที่216แล้ว EP นี้อ่ะไปชมพระดีกว่าสวยๆพี่สวยงามนะครับ แจ๋วๆเลยครับแจ๋วงะแจ๋วๆเลยนี่ครับ <coughs> นี่ครับความคม เนี่ยความคมชัดแน่นอนเนี่ยเดี๋ยวผมแกะเนี่ยก่อนนี่อ่ะ นี่ครับสวยๆดูดิ มีรอยสายฝนเนาะเส้นฝนสายฝนอะไรประมาณนี้นี่ครับ นี่ครับเหรียญ25ศตวรรษอันนี้เป็นเนื้อเงินเนาะนี่ครับเนื้อเงินนะครับมีใบการันตีพร้อมกรอบรูปถ่ายนะครับแจ่มๆเลยนะครับใครชอบนี่ครับเป็นไง เด็ดจริงพี่เด็ดจริงผมบอกเลยนะครับ EP นี้นะครับ นี่มีรอยตรงรอยตัด คมชัดเจนแน่นอนพี่ไม่ต้องห่วง ครับมีวันนี้จะไปแบบไวๆเนาะนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ EP ที่216แล้วเดี๋ยวผมปรับไฟให้แป๊บนึงเนาะให้ได้เห็นกันชัดๆชัดๆหน่อย นี่ครับเป็นไง แจ่มๆเลยพี่ว่าไงแจ่มๆสวยๆเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับตรงปกแน่นอนพี่ไม่ต้องห่วงเหรียญองค์นี้นะครับ พร้อมใบการันตี นี่ครับอัดใส่กรอบไปให้เรียบร้อยแล้วนี่ครับ 1,000 บาทนะพี่เนาะ 1,000 บาททุกรายการวันนี้มีกี่รายการเนาะนี่ครับ7รายการนะครับ 1,000 บาททุกรายการนี่ครับอ่ะแบ่งกันไปเหรียญ25ศตวรรษเนี่ยครับ นี่เป็นไง แจ๋วๆเลยพี่แจ๋วๆสวยๆสวยงามตามท้องเรื่องแน่นอนนะครับตรงปกทุกองค์แน่นอนนะ 1,000 บาทรายการแรกนี่ครับรายการแรกเป็นเหรียญ25ศตวรรษเนาะนี่ครับ นี่พร้อมใบการันตีอ่ะรายการที่1 1,000 บาท ต่อไปเป็นรายการที่2เนาะนี่เลยนะครับเป็น หลวงพ่อปานนี่ครับอันนี้เป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินนะครับพิมพ์ทรงครุฑนี่ครับนี่ รายการที่162นี่ครับแจ่มๆรายการที่162เนาะนี่ครับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคจังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่นายประจักษ์นี่ครับ <coughs> นี่นายประจักษ์แสงเจริญนี่ได้ไปประกวดมานี่มีรอยปงรอยปั๊มตาวัดอย่างดีนะครับข้างหลังก็เป็นนะครับ ที่ตั้งหรือว่าจะไป ใส่ข้างฝาผนังบ้านก็ได้หรือยังไงแล้วแต่ท่านพี่เลยเนาะนี่ครับอ่ะ 1,000 บาทเหมือนกันนะครับรายการที่2พี่จำไม่แม่น นี่ครับหลวงพ่อปาน นี่โอ้โหยังสวยเนี่ยพิมพ์ทรงครุฑนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ทรงครุฑเนาะ นี่แจ่มๆเลยอ่ะแจ่มๆนี่ โอ้โหสวยงามพี่สวยงามตามท้องเรื่องแน่นอนตรงปกทุกองค์ไม่ต้องห่วงนะครับตรงปกทุกองค์นะครับมีรอยอุดผงแจ๋วๆเลยนะครับ นี่มีใบการันตีให้พร้อมนะครับ นี่ครับหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ทรงครุฑใหญ่นี่อะไรประมาณนี้ นะครับแบ่งกันไปแล้วกันเนาะนี่เป็นไง สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ต้องห่วงนะครับ EP นี้ ลิ้นพันๆหน่อยนะครับความเก่าถึงยุคถึงสมัยแน่นอนนะครับใครชอบเนาะนะครับรายการที่2นะครับโทรมาปิดกันได้เลยนะครับ 1,000 บาททุกรายการวันนี้นะครับแบ่งปันนี่ ครับส่งฟรีทั่วไทยส่งฟรีทุกองค์เนาะนะครับวันนี้วันจันทร์แบบนี้วันจันทร์ใครทำงานว่างเว้นจากการทำงานก็มาดูพระได้นะครับ นี่แจ่มๆนะครับนี่มวลสารนี่เป็นร้อยเม็ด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 กันเลย นี่ความเก่า ดูดิเป็นไงพี่ว่าไง เด็ดจริงพี่เด็ดจริงครับ EP นี้ เด็ดด้วยจัดจ้านด้วยนะครับ นี่รอยอุดผงอุดผงเนาะ ดูข้างหลังแล้วกัน นี่โอ้โหเป็นไง สวยงามพี่สวยงาม แจ่มๆเลย นะครับอ่ะแบ่งกันไปแล้วกันเนาะพี่เนาะวันนี้นี่ครับ แบ่งกันไป สวยงามพี่สวยงาม EP นี้ นี่ครับ นี่เป็นไง เด็ดจริงพี่เด็ดจริงนะครับอ่ะ 1,000 บาทเหมือนกันรายการนี้รายการที่2นี่ครับพร้อมใบการันตีนะครับพร้อมใบการันตีแล้วกรอบรูปถ่ายเนี่ยเป็นแบบอัดแม่งดีนะครับ ใบการันตีข้างในแล้วก็กรอบรูปถ่าย <coughs> นะครับเผื่อใครไปตั้งโชว์อย่างนี้ที่บ้านเนาะนะครับเผื่อใครไปตั้งโชว์ที่บ้านนี่ครับอ่ะ แบ่งกันไปแล้วกันเนาะนี่สวยๆเดิมๆนี่ครับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคจังหวัดอยุธยาเป็นเนื้อดินนะอันนี้เป็นเนื้อดินเนาะ 1,000 บาทรายการที่2นะครับ แจ่มๆครับสดใสเจ็บแจ่มๆเลย อ่ะ องค์ถัดไปเป็นรายการที่3นี่ครับเป็นอันนี้เป็นสมเด็จขาโต๊ะนี่ครับเป็นสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนี่ครับนี่เลยนะครับ รายการที่224นี่เป็นไงจังหวัดกรุงเทพมหานครเป็นเนื้อผงนะครับสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับเด็ดจริงนะครับผมบอกเลยว่าเด็ดจริงนะครับได้รางวัลที่1มาด้วย นี่ครับสมเด็จขาโต๊ะเนาะนี่เป็นไง สวยๆเลยนะครับ 1,000 บาทเท่านั้นโอ้โหยังคุ้มนะครับแค่กรอบก็คุ้มแล้วพี่เนาะกรอบก็คุ้มแล้วนี่พระยังสวยนี่ผมบอกเลยนะครับสมเด็จขาโต๊ะ นี่ครับ สมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีเนาะนี่ครับจังหวัดกรุงเทพมหานคร แบ่งกันไปรายการที่3นี่พี่ว่าไง สวยแจ๋วพี่นะครับ เนื้อนี่เก่าถึงยุคถึงสมัยเลยนะครับแบ่งกันไปนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยหรือว่าท่านพี่ท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมตรงไหนก็ add ID ไลน์มาทางเราหรือว่าโทรมาทางเราสายด่วนสายตรงนะพี่ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วไทยหรือว่าท่านที่พี่จะสะดวกโอนก็ได้แล้วแต่ท่านที่พี่เลยนะครับผมส่งเบอร์กับส่ง ID ไลน์ไว้ใต้คลิปกันแล้วนะครับ นี่สวยๆเดิมๆเลยพี่เนาะนี่มีเขาเรียกว่ามีใบการันตีพร้อมครบเครื่อง เขาเรียกว่าครบเครื่องครบวงจรเลยพี่เป็นไงไม่ต้องห่วงครับ EP นี้ เด็ดจริงคมจริงต้ององค์นี้เลย นี่ครับจัดจ้านจริงจัดจ้านจริงพี่ไม่ต้องห่วง นี่ครับ เป็นไงพี่ว่าไง โอ้โหสมเด็จขาโต๊ะหลวงพ่อโต๊ะนานๆจะได้พบเจอทีนี่อ่ะแบ่งกันไปแล้วกันนะครับพระเราตรงปกแน่นอนพี่ไม่ต้องห่วงนะครับตรงปกตรง EP แน่นอนนะครับใครขอรูปเพิ่มเติมก็ได้นะครับแอดมานี่อ่ะ 1,000 บาทรายการที่3นี่ครับสวยเด็ดพี่สวยสวยเดิมเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับพร้อมกรอบรูปถ่ายและมีใบการันตีข้างในนี่ครับมีปั๊มให้ด้วยนะครับปั๊มเหมือนกันเลยเนี่ยปั๊มเหมือนกันเลยนะ 1,000 บาทนะครับรายการที่3อ่ะรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่4นี่ครับโอ้โหนี่เป็นเหรียญมั่งเนาะนี่ครับเป็นเหรียญมั่งนะครับเหรียญหลวงพ่อสุดนะครับวัดกาหลงปี17นี่ครับ วัดกาหลงปี17โอ้โหเหรียญยอดนิยมนะครับอันนี้เป็นเหรียญเสือเพ่นนี่ครับ เหรียญเสือเพ่นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงเลยนะครับจังหวัดสมุทรสาครนี่ครับจังหวัดสมุทรสาคร นี่แจ่มๆพี่ได้มาอย่างนี้เลยนะครับได้มาแบบคมๆแบบนี้เลยนะครับได้รางวัลที่1มานะครับข้างหลังยันตะกร้ออย่างสวย นี่ หลังยันตะกร้อนะครับอ่ะปี17ด้วย ครับรายการนี้นะครับรายการนี้นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับนี่เป็นไงเหรียญยอดนิยมนะครับ รายการที่13นี่ครับนี่ได้แชมป์มาได้รางวัลที่1มานี่ครับมีปั๊มตาบงตาวัดมาอย่างแบบแจ๋วๆเลยเนาะนี่อ่ะ <coughs> ไปดูพระดีกว่านี่ความสวยความคมดูดิ นี่ครับข้างหลังเป็นยันตะกร้อนะครับแจ่มๆ <coughs> นี่ครับสวยเด็ดแน่นอนนี่เป็นไง นี่ครับเก่าถึงยุคแน่นอนครับเก่าถึงยุคถึงสมัยครับ 1,000 บาทพร้อมใบการันตีนะครับ โอ้โหยังสวยพี่เนาะดูคราบเขียวๆได้ด้วยแล้วคราบเขียวๆคราบโบราณอะไรประมาณนี้นี่ครับ คราบเขียวคราบโบราณครับคราบหิ้ง นะครับข้างหลังเป็นยันตะกร้อนะครับ นี่ยันตะกร้ออย่างนี้เลย เด็ดๆเลยพี่เด็ดๆเลยในวันนี้นี่ครับ 1,000 บาททุกรายการนี่ดูรอยตรงรอยตัด ดูดิ นี่ครับ นี่รอยตัดสองข้างเลย แจมแจมพี่แจมแจมวันนี้แจมแจมเนื้อหาแบบแจมแจมเลยนะครับ นี่ครับเป็นเสือเพ่นปี17 นี่ครับแบ่งกันไป 1,000 บาทรายการที่4นะครับรายการนี้รายการที่4นะใครโทรมาปิดก็บอกด้วยว่ารายการที่เท่าไหร่นะผมก็ได้ ส่งพระถูกเนาะนี่อ่ะแบ่งกันไปแล้วกันนะครับรายการนี้ไปแบบไวๆอีกเช่นเดิมนะพี่น้องนะครับ <coughs> นะครับรายการที่4นะครับสวยงามตามท้องเรื่องนี่ไม่ต้องห่วงนะครับสวยๆเด็ดๆเลยนะครับรายการที่4นะครับนี่เป็นไงประกาศใบ เกียรติคุณนะครับรายการที่4นะครับ 1,000 บาทใครชอบก็โทรมาเนาะ อ่ะ องค์ถัดไปเป็นสมเด็จพระระฆังมั่งนี่ครับรายการนี้เลยนะครับรายการนี้รายการที่5นะครับสมเด็จพระระฆังนี่ครับ สมเด็จพระระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับวัดระฆังโพธิตารามจังหวัดกรุงเทพมหานครนี่เป็นพระเป็นชะปาภาคีเนาะนี่ครับ รายการที่220นี่ครับรายการที่220นี่ครับโอ้โหยังสวยนะครับข้างหลังเป็น ข้างหลังถังขยะเลยนี่ครับเขาเรียกว่าข้างหลังถังขยะนี่มีรอยข้าวเน่าๆรอยพูนพุนนะครับสวยจริงครับ 1,000 บาทเท่านั้นพี่เนาะ 1,000 บาทสวยๆเลยนี่ ตรงปกแน่นอนพี่ไม่ต้องห่วงนะครับพระเราตรงปกตรง EP นะครับมีใบประกวดนี่พร้อมกรอบรูปถ่ายโอ้โหอย่างคุ้ม นะครับนี่เกตทะลุซุ้มเนาะนะครับ 1,000 บาทนะครับสมเด็จพระระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับข้างหลังเป็นหลังเขาเรียกว่าหลังหน้าถังขยะเลยนี่เป็นไง นี่มีมนต์ตรงมนต์สารสวยๆนี่แตกรายงานนิดๆเนาะนี่เป็นไง แจ๋วจริงนะครับนี่ดูคาบเบ้านะครับคาบเบ้าในเกตทะลุซุ้ม นี่ครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมองค์นี้นี่ครับ นี่ดูข้างหลังเป็นเขาเรียกหลังรูพุนๆนี่หลังถังขยะนี่อะไรประมาณนี้เนาะนี่ครับหรือว่าท่านพี่เลือกเรียกยังไงก็ผมก็แล้วแต่ท่านพี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะผมเรียกอย่างนี้ นี่ครับจับจองก็ได้พี่นะ รายการที่5นี่ครับรายการนี้รายการที่5นี่ สวยเด็ดพี่สวยเด็ด แจ่มแจ่มผมบอกเลยว่าแจ่มจริง แจ่มจริงคมชัดชัดเจน นี่ครับ อ่ะแบ่งกันไปนะครับรายการที่5 1,000 บาทนี่ครับสวยจริงนะครับสวยจริง นะครับสวยจริงเด็ดๆเลยนะครับ 1,000 บาทแล้วกันเนาะนี่สวยๆแบบนี้ รายการที่5เนาะ นี่ครับอ่ะแบ่งกันไปรายการนี้รายการที่5นะครับ ไวๆเลยวันนี้ไปแบบไวๆเลยนะครับใครชอบ สวยเด็ดแน่นอน รายการที่5อ่ะรายการถัดไปเป็นรายการที่6เนาะนะครับรายการที่6นะครับแบบนี้เลยนะครับเป็นสมเด็จพิมพ์เส้นได้นี่วัดระฆังโพธิตารามอันนี้เป็นเนื้อผงโอ้โหยังสวยนี่ครับเนื้อยังสวยนะครับรายการที่129นี่ครับ129นี่ครับ นี่ดูดิเป็นไง ความเก่านี่ครับเก่าถึงยุคแน่นอนนี่เป็นไงมีปั๊มตางานประกวดนี่ครับครบเครื่องครบวงจรนะครับนี่ครับสวยๆสวยๆเลย นี่ครับอ่ะ แบ่งกันไป นี่ครับตรงปกแน่นอนพี่ไม่ต้องห่วงนะครับตรงปกตรง EP นะครับคอยบอกถูกองค์นะครับ รายการที่6รายการนี้นะครับสมเด็จพิมพ์เส้นได้นะครับวัดระฆังโพธิตาราม นี่ครับสวยจริงนะครับ 1,000 บาท 1,000 บาทเท่านั้นนี่ครับ 1,000 บาทนี่เป็นไงเด็ดจริงนี่ผมบอกเลย นี่ครับเนื้อหาเป็นไง เนื้อหาจับจองกันได้พี่จับจองกันได้สวยๆเลย นี่ครับเป็นไงมวลสารนี่เป็นรอยเม็ดๆนี่ครับกูเก่าๆนี่ครับคาบ2ชั้นนี่ครับ อันนี้มีเขาเรียกว่าอะไรแดงๆเนี่ยผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะนี่ครับมีปิดทองด้วยนี่ครับ สมเด็จพิมพ์เส้นได้ นี่ดูข้างหลังไงความเก่าเนี่ยถึงยุคถึงสมัยนะครับเส้นแตกรายงานเป็นรากผักชีเลยเนาะ นี่ครับแบ่งกันไปเนาะ EP นี้นะครับรายการที่6นี่เป็นไง รายการที่6เนาะ ฝากกดกระดิ่งเผื่อมีการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยเนาะเนี่ยครับฝากกดติดตามช่องทีเด็ดพระอันบ้านพระเหมาด้วยเจอกันประมาณ9 โมงเช้าถึง 10 โมงเช้าทุกวันเนาะ นี่เลยโอ้โหเป็นไง ครับ2ชั้นนะพี่ว่าไง เด็ดจริงเจ๋วๆเลยนะครับเจ๋วๆคมๆนี่ครับตรงปกแน่นอนนะครับสมเด็จพิมพ์เส้นได้ นี่ครับแบ่งกันไปเนาะนะครับ 1,000 บาทรายการนี้ 1,000 บาทนี่ครับสวยแชมป์ สวยแชมป์ประเทศไทยนี่เขาว่างั้นนี่ครับเดิมๆพี่เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ จับต้องได้แน่นอนนะครับรายการที่6แบ่งกันไป นะครับอ่ะรายการสุดท้ายรายการที่7นะครับเป็นนี่เลยนะครับสมเด็จจิตรลดานะครับรายการที่141โอ้โหยังสวยนะครับสมเด็จจิตรลดาองค์นี้นะครับมีพร้อมใบประกวดใบการันตีเนาะนานๆจะได้มาเจอ ได้มาทีนี่ครับ แจ่มๆวันนี้แบบแจ่มๆเลยครับรายการที่7นี่ครับอ่ะ นี่ครับรายการสุดท้ายเนาะเนี่ยครับใครชอบเนาะรายการสุดท้ายนะครับตรงปกแน่นอนพี่ไม่มีการสับเปลี่ยนนะครับตรงรูปถ่ายแน่นอนนะครับนี่เป็นไงสมเด็จจิตรลดานะครับวัดจังหวัดกรุงเทพมหานครนี่เป็นเนื้อผงนะครับนี่เป็นไงได้รางวัลที่1มา เนี่ยคุณธีรศักดิ์นี่ครับนี่ไปประกวดมาเนาะ นี่อ่ะ นี่ครับเป็นไง เด็ดเด็ดเลยพี่ผมบอกเลยว่าเด็ดจริงคมจริง นี่ครับเป็นไง โอ้โหเนื้อยังสวย <coughs> นี่ครับสมเด็จจิตรลดา นี่โอ้โหดูฐานนี่เป็นไง นี่ครับเนื้อเก่าๆแบบเดิมๆเลยพี่ได้มาอย่างนี้เลยเดิมๆเลยนะครับ แจ่มๆคมๆ เนื้อหาแบบพร้อมเลยนะครับพร้อมไปเลี่ยมกรอบ ห้อยคอเลยนะครับ นี่โอ้โหยังสวยนี่ครับ เป็นไง เด็ดจริงคมจริงต้ององค์นี้ครับสมเด็จจิตรลดา 1,000 บาททุกรายการวันนี้นะครับรายการที่7นี่ครับรายการที่7เป็นไงพี่ว่าไง สวยแจ๋วพี่สวยแจ๋ววันนี้ โอ้โหยังแจ่ม นี่ครับยังแจ่มยังคมเนาะ เด็ดจริงพี่เด็ดจริงวันนี้ <coughs> อ่ะ แบ่งกันไปแล้วกันเนาะนะครับ EP นี้แบ่งกันไป 1,000 บาทนะครับรายการที่7เนาะนะครับใครชอบก็โทรมาสอบถามได้นะครับ 1,000 บาททุกรายการแน่นอนครับ อ่ะแบ่งกันไปรายการที่7เนาะนะครับวันนี้ก็มีพระให้พี่ๆเลือกหาเลือกชมแบบหลายองค์จุใจอีกเช่นเดิมพี่เจอกันประมาณ9โมงเช้าถึง10โมงเช้าทุกวันเนาะนะครับถ้าผมพูดผิดประการใดไปองค์ไหนผมก็ต้องขออภัยพี่ๆจริงๆนะครับใครจะขอรูปเพิ่มเติมก็ได้นะครับ add ID ไลน์มาทางเราได้นะครับเบอร์โทรก็ ID ไลน์ก็อยู่ใต้คลิปแล้ว นะครับฝากช่องหน่อยนะครับกับช่องทีเด็ดพระอันบ้านพระเหมาสนใจเบอร์โทรพี่0956232847นะพี่ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วไทยหรือว่าท่านที่พี่จะ add ID ไลน์มาทางเราก็ได้พี่0956232847นะพี่วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านพี่ๆ FC ทุกคนที่เข้ามารับชม EP ที่216ด้วยเนาะนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับผม